หลายคนอาจจะรู้ไหมครับว่าทำไม ทุกวันนี้อาวุธมันก็แพงๆเนี่ยมักจะโดน nerf กันทุกวันเลยนะครับ แต่สิ่งที่ผมไม่อยากเจอที่สุดเนี่ยเพราะว่า มันเป็นนัดเดียวที่เรียกว่าตายทันทีเลยนะฮะ แม้ว่าเกราะเนี่ยมันก็จะทนอะไรไม่ได้นะ โดยเฉพาะเกราะกากๆเนี่ยแหละนะจะเกราะใหม่ๆก็โอ้โหมันไม่ได้ช่วยอะไรนะฮะสิ่งที่ผมไม่อยากเจอที่สุดเลยก็คือ นี่ครับผม ผมไม่อยากเจอที่สุดเลยนะ ก็ถามว่าอ้าวแล้วไอ้นี้มัน เป็นยังไงอ่ะ คือคุณสมบัติเนี่ย ล่องหนหลัง ขนาดล่องหนเนี่ยมันจะ หลังฆ่าผู้เล่นสำเร็จนะฮะหรือ monster ก็ได้นะครับ ระเบิดก็คือระเบิดเอ็กซเรย์โอ้โหอันนี้ไม่ต้องพูดนะ แต่เจ้าอาวุธนี้เนี่ย โหผมก็โดนมาหลายครั้งเลยนะครับ เนี่ย หลายคนผมไม่ได้บ่นนะอันนี้แทบจะโดน nerf หนักเลยนะครับ นี่ครับดูก็ ดูนะครับว่าอาวุธนี้เนี่ยมัน หน้าตาเรียกว่า หนักเลยแต่ของผมเนี่ยมันก็ไม่มีนะครับ ผมก็ไม่ได้เล่นเกมนี้มันเป็นหลักนะครับผมเน้นไปเกมอื่นสักส่วนใหญ่ครับผม ก็ถามว่าอ้าว อาวุธนี้เนี่ยมันโดน nerf กันไปโดน nerf กันมาเนี่ยฮะ ต่างไปต่างไปก็ต่างไปต่างมาก็เล่นหมดเลย นะ คือ อาวุธแทบจะ ซวยเลย ไม่ได้ซวยหรอกนะ คือร้ายกาจจริงๆนะ ถ้าคุณยิงนัดเดียวคุณก็ตายเลยนะครับแต่คุณไม่ใส่เกราะนี่คือคุณตายเลยนะครับ แต่คุณใส่เกราะก็ต้องตายอยู่ดีครับผม เพราะว่าอานุภาพการทำลายล้างเนี่ยมหาศาลจริงๆนะ นี่ผมไม่ได้พูดเล่นๆนะ คือเจ้าอาวุธนี้เนี่ย มันฆ่าได้ทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะฮะ มาดู อัตรายิงอยู่ที่67นะครับบรรจุอยู่ที่10นัดนะฮะ วิ่งความว่องไวอยู่ที่65นะฮะแต่คุณดูสิครับ มันเป็นอาวุธใหม่แต่ว่า ไอ้พวกคุณผู้เล่นพวกนี้เนี่ยมักจะ nerf หนักกันเลย <laughs> แล้วผม <laughs> คือมัน แบบว่า มันติดไฟเนี่ยผมว่าผมใส่เกราะอยู่ดีๆแล้วก็ตาย โดนเจ้าสิ่งนี้โดนมาหลายครั้งหลายหนแล้วนะ แต่นี่ก็ไม่ใช่ครั้งแรกนะฮะถ้าคุณเป็นแบบนี้คุณว่าตายได้ ทุกที่ทุกเวลาเลยนะเพราะว่าอาวุธนี้เนี่ย มันเป็นอาวุธที่เรียกว่าโดน nerf มากที่สุดเลยนะครับ แต่ถ้าผมดูยิงเล่นๆดูเฉยๆนะดู แบบนั้นนะ <laughs> มันก็ ไม่รู้เหมือนกันนะ ส่วนอาวุธอื่นเดี๋ยวค่อยว่ากันทีหลังนะฮะแต่ว่า ขอเพิ่มเติมหน่อยนะครับนี่ <laughs> โอ้โหติดไฟจริงๆนะ แต่ว่าเดี๋ยวไปว่ากันทีหลังแล้วกันนะเอาเป็นว่า จบแค่นี้แล้วกันนะ คือโดน nerf จริงๆนะครับ โอ้โห แม้ว่าจะใส่ป้องกันอะไรได้ก็มันไม่มีทาง รอดได้ครับผมอันนี้ก็คือ สรุปก็คือโดน nerf จริงๆนะครับ